เห่าเห่าเห่าโอ้โห
อันนี้
หยุด
หมูอ้วน
ยืนยืนยืน เห่ากันเห่าเห่าทิ้งเห่าเห่าเห่ากันเห่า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  เห่าเห่า เห่า
อะไรเอ่ย
เห่าดิ เห่า
ฝึกหุยหูเสียงแบบเท่มากอะเมื่อกี้อะ
โอ้โห เห่าดิเห่า เห่าเห่า มันกลัวแม่มัน เห่า เห่าเร็วเห่าจะหมดแล้วเห่าเร็ว เห่า เห่ากันเห่า แม่ไม่อยู่แล้วเห่าเร็ว
ยืนอีกแล้ว
ยืน แถบดิแถบแถบ
นี่
ยืนเห่าเร็วเห่าด้วยเห่าเห่าเร็วเห่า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 กัน
เห่าเร็ว ตัวอื่นเขาเห่าหมดแล้ว
เห่าเร็วเห่า เห่า เห่าให้เงินเห่า เห่าดังดิ เห่ากัน เห่า
<laughs>
ไปไปไป